ครับกลับมาต่อในเรื่องของ LST นะครับโดยใช้ MODIS มันเป็นอย่างนี้นะครับ คือเรามองอย่างเงี้ยมันไม่ work ไม่ work หมายความว่า มันยังเป็นแผนที่ที่ไม่ได้มีการตกแต่งนะครับค่า map อย่างนี้นะครับทีนี้ เราต้องการที่จะ วิเคราะห์ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในแต่ละช่วงเวลานะครับเราจะต้องสร้างชาร์ตไอ้ time series ตัวนี้นะครับ อยากสร้างตรงนี้นะครับให้เห็นว่ามันมีเทรนด์ไหม นะครับในพื้นที่ของเราอะไรเงี้ยพื้นที่ที่เราสนใจ นะครับ พื้นที่ของเราก็คือเราใช้ shapefile ของพิษณุโลกจังหวัดนะครับทีนี้นิสิตสามารถใช้อำเภอได้ที่นิสิตสนใจหรือว่าสร้าง shapefile มาในพื้นที่ลุ่มน้ำย่อยหรือว่าเป็นพื้นที่เมือง ในเขต กับในกรุงเทพใช่ไหมครับมีเท่าไหร่50เขตตอนนั้นผมทำแผนที่แผงเมืองอยู่ทำฐานข้อมูลให้เขาของกทมตอนอยู่ Map Point นะครับ แล้วก็ เราจะอาจจะใช้ตรงนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ โอเค เป็น shapefile ของตัวเองก็ได้นะครับ แต่หรือว่าที่เขาปล่อยมานะครับอย่างกับที่ GISTDA ปล่อยมา ก็ได้นะครับ โอเคอันนี้มันต้อง copy ตรงนี้นะ เอ๊ะทำไมมัน คัดลอกไม่ได้ โอเคตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรา ใช้โค้ดของเขานะครับโค้ดของเขาก็บอกว่าเป็น UI User Interface แบบชาร์ตนะครับ Image Series โดยใช้ ModC ModC ก็คือไอตัว คอมเมนต์ตรงนี้ไปก่อน ModC ก็คือตัวนี้ที่เราแปลงเป็นค่าเซลเซียสมาละนะครับ MODIS เป็นเซลเซียสไปละ ใช้ Region ROI ก็คือ จากภาพใหญ่นะครับเราจะคิดเฉพาะ บริเวณที่มันเป็นพิษณุโลก นะบริเวณที่มันเป็นเมืองพิษณุโลกเป็นจังหวัดพิษณุโลกของเรา แล้วก็ reduce ด้วยการใช้ median นะครับ scale 1,000 มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ 1,000 เมตรก็คือ ตาม ของ MODIS นะครับหลังจากนั้นก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น <coughs> property ของชาร์ตของกราฟนะครับที่เราต้องการอันนี้เราเอาเขามา line width อันนี้เราเปลี่ยนได้นะครับก็คือความหนาของเส้นนะครับจุด จุดก็คือว่ามันเป็นจุดอย่างเงี้ยอันนี้คือจุดเราจะเอาจุดแบบไหนก็ได้จุดใหญ่จุดเล็กนะ กดไปจิ้มไปก็จะมีอุณหภูมิบอกนะครับเนี่ย นะครับ ว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเห็นไหมครับว่ามันผันแปรตาม ฤดูกาลนะถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิจะสูงใช่ไหมครับอุณหภูมิพื้นผิวแต่ถ้าเป็นหน้าฝนแล้วเข้าสู่ปลายแล้งเนี่ยอันเนี้ยอุณหภูมิจะต่ำอันนี้เป็นเทรนด์ แต่บางปีเนี่ยปื๊ดเลยนะครับสูงไปนี่40นู่นเลยนะครับก็มีนะบางปีก็ต่ำนะ บางปีก็ต่ำในช่วงฤดูร้อนนะครับอุณหภูมิพวกนี้มันส่งผลกระทบ ต่อมนุษย์หมดนะครับซึ่งเป็นภูมิศาสตร์มนุษย์โอเค แล้วก็เทรนจะเอาสีอะไรก็เปลี่ยนสีตรงนี้ได้นะเอาตามเขาก่อน ทีนี้เราเรียนรู้เราก็มีโค้ดของคนอื่นหมดละนะครับรวบรวมโค้ดไว้แล้วก็เผื่อมีโจทย์ของเราเราจะได้ควักมาใช้แล้วก็ ตัดแปะนะครับปรับแก้โค้ดของเขา นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับก็ถือว่าเขาเป็นอาจารย์เรา นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งในห้องเรียนใช่ไหมแล้วก็เรียนกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็เป็นอาจารย์เราละโอเคการวิเคราะห์แผนที่ LST นะครับจากตรงนี้เราได้ เทรนด์ตรงนี้มาแล้วเราได้เชิงห้วงเวลา นะครับก็คือกราฟตรงนี้กราฟเมื่อกี้เนี่ยนะครับในชาร์ตเนี่ยแล้วเราอยากได้เชิงพื้นที่ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าสนใจทางด้านเชิงพื้นที่เนี่ยภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับ นิสิตจะต้องวิเคราะห์ความผันแปรเชิงพื้นที่กับความผันแปรเชิงห้วงเวลา แล้วก็อธิบาย เบื้องหลังมันนะครับในเชิงกายภาพว่าเพราะอะไร ก็อาจจะเอาข้อมูล แปลข้อมูล land cover map land use นะครับเพื่ออธิบายมันนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ถ้ามันเป็นพื้นที่เมือง กับพื้นที่ป่าไม้มันต่างกันยังไงอุณหภูมิต่างกันยังไงในแต่ละห้วงเวลา นะครับหรือว่า มีประเด็นอื่นเรื่องการ เปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน นะครับการบุกรุกพื้นที่ป่ามันทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นขนาดไหนนะครับเราก็ได้ความรู้ทางด้านหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามอันนี้เป็นพื้นอุณหภูมิ ที่ได้ภูมิส่องสว่างนะครับอุณหภูมิที่ได้จาก การประมาณค่าจากดาวเทียมจากนั้นจะต้องมีการ validate นะครับ validate โดยใช้อุปกรณ์ภาคพื้นดินนะครับหรือ in situ ก็คือ in place คือเข้าไปในพื้นที่แล้วก็ตรวจวัดนะครับหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรตรวจวัดที่จะเป็น เขาเรียก ground truth นะครับ ที่สามารถที่จะ เทียบว่าพื้นดินอย่างนี้นะครับบนดาวเทียมเป็นอย่างนี้นะครับแล้วมันจะมีค่า bias คือค่า อคติทางสถิตินะฮะแล้วเราสามารถที่จะประมาณค่าตรงนี้แล้วก็ว่ามันมีเบี่ยงเบนไปเท่าไหร่ปรับแก้ได้มีวิธีการปรับแก้ bias correction หลายวิธี นะครับแล้วแต่อันนี้เป็นแค่ advanced ไปก็โอเคนะครับเราก็ plot mean แล้วก็คลิปนะครับ คลิปก็คือตัดโดยใช้ ROI นะครับจากนั้นก็เพิ่มเข้าไปในแผนที่ อันนี้มัน25 35แต่ถ้ามันเป็นตอนกลางคืนเนี่ย เราต้องปรับอุณหภูมิ ปรับตรงเนี้ย min กับ max ดีๆแล้วก็ตรงนี้เป็นค่าสีนะครับ palette เนี่ยอันเนี้ยไล่จากสีน้ำเงินไปสีแดงน้ำเงินก็คืออุณหภูมิต่ำแดงก็คืออุณหภูมิ สูง อ๋อโอเคตรงนี้ครบละก็รันเลยนะฮะ หรืออย่างกับนิสิต ที่ทำวิจัยป.ตรีกับผมเนี่ย นะครับเขาดูในเรื่องของพื้นที่สีเขียวนะครับที่มีผลกระทบ ต่ออุณหภูมิพื้นผิว LST นะฮะอันนั้นใช้ Landsat ซึ่งเราก็จะมีคอร์ส มีสอนอยู่นะครับในกฎหมายจริง นี่เราก็จะได้ละนะฮะพอได้มาถ้าเป็นภูมิศาสตร์เราต้องอธิบาย ความผันแปรเชิงพื้นที่นะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณเนี้ยมันเป็นเมือง ทางฝั่งเนี้ยจะเป็น พื้นที่ภูเขานะครับขึ้นไปก็เป็นเขาค้อนะครับเป็นตึกเขาเพชรบูรณ์ โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะครับตรงนี้ ส่วนคอนโซลเนี่ยเราก็จะได้ไอตัว เนี้ย ตัวเทรนที่อธิบายไปนะครับ โอเค เรากดภูมิประเทศตรงนี้นะครับก็จะได้ตรงนี้ออกมาแล้วเราสามารถทำให้มันผ่าน transparent อย่างนี้ได้นะครับเราก็ลองเข้าไปดู นะฮะว่า ในตัวเมืองเนี่ยอุณหภูมิจะสูงแต่ไอ้ตรงเนี้ยที่สูงๆ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นค่า median นะครับ median reducer แบบ median คือมัธยฐานนะครับ เราลองเปรียบเทียบกับ mean ด้วยก็ได้นะครับนิสิตลองเปรียบเทียบกับค่า mean ตรงนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับพื้นที่การเกษตรนะครับพื้นที่การเกษตร แต่บริเวณที่มันเป็นพื้นที่ป่ากับชาตการตรงนี้นครไทยนะฮะ ตรงนี้แล้วก็แถวเนินมะปรางนะครับ ตรงนี้นะที่อยู่รอยแนวรอยต่อติดกับทุ่งแสลงหลวงเนี่ยครับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ตรงนี้มีที่เนินมะปรางเนี่ยบ้านมุงนะฮะใครไปดูไอ้เทือกเขาหินปูนก็ไปดูตรงนี้มีถ้ำผาท่าพลมีถ้ำแถวบ้านมุงดูค้างคาวได้ ตรงนี้เห็นไหมฮะมันก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำถ้าเรา inspect มาหน่อยนะครับได้ข้อมูลกดเข้าไป เนี่ยอุณหภูมินะครับ26เราลองตอนกลางคืนสิมันจะเท่าไหร่นะ สมมติฐานเราก็คือมันจะต่ำนะมันต่ำเท่าไหร่ล่ะนะเราก็ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์พลอตภาพออกมาแล้วก็ นะครับทำการตรวจสอบนะอันนี้คือเบื้องต้นตรวจสอบจิ้มดูนะอันนี้คือ35ในเมืองล่ะ ในเมือง35ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นมีนนะมีน โอเคครับอันนี้หวังว่าก็น่าจะได้ไอเดียไปทำอะไรเยอะพอสมควรนะครับหรือไป พัฒนาโค้ดต่อครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้